มาถึงบางอ้อทำไมโบราณถึงห้ามตัดผมวันพุธ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแต่เก่าก่อน พระเจ้าแผ่นดินและขุนนางชั้นสูง มักจะนิยมตัดผมในวันพุธ ดังนั้นจึงมีกฎห้ามไม่ให้สามัญชนคนทั่วไปตัดผมในวันนี้ สาเหตุหลักๆก็คือเหล่าช่างตัดผมทั้งหลายจะถูกเรียกตัวเข้าวังทำให้นอกพระราชวังไม่มีช่างตัดผมอยู่ในวันพุธนั่นเองแหละครับ และอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือ ความเชื่อกันว่าถ้าสามัญชนคนใดตัดผมในวันพุธจะเกิดเหตุอัปมงคล ถือว่าเอาบารมีไปเทียบเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร จากนั้นมาโบราณท่านก็เลยว่า ห้ามตัดผมวันพุธนะจ๊ะ
อ๋อ ถึงบางอ้อแล้วค่ะ
เมื่อถึงเวลาที่ผีย่าหม้อนึ่งประทับหุ่น หุ่นที่ตั้งไว้บนหม้อก็จะก้มลงมาเองที่พื้น ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนี้ ชาวบ้านเชื่อกันว่าสิ่งเร้นลับอย่างผีย่าได้เข้ามาสิงอยู่ในหม้อนึ่งใบนี้แล้ว เมื่อผีย่าทำการตอบสนองต่อการอัญเชิญ แม่อ๋อมเขียวดี ผู้ทำพิธีอัญเชิญ ก็จะช่วยกันประคองหุ่นมาตั้งที่กระด้งโดยมีขันขึ้นครู บูชาวางไว้บนกระด้ง จากนั้นผีย่าหม้อนึ่งที่ประทับในหุ่น ก็จะเริ่มการตอบคำถามของผู้ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือครับ
ขวนเขาขวนนี่ก็
อยากให้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดคือเกิดอะไรขึ้นกับ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่มาถามเกี่ยวกับลูกของเขาครับ
อ๋อ พอดีลูกของเขานะครับ
ครับ
คือไม่
ในเรื่องจุนเขียน
ค่อยกินข้าวและไม่ชอบอาหารนะครับ
ยังเด็กอยู่ไหมครับ
ยังเด็กอยู่ครับผีญาติก็ไปสืบหาครับ
อืม
สืบหาคนที่มาเกิดพอดีเป็นญาติคนเดียวกันนะมาเกิด
อ๋อหมายความว่าเป็นญาติของครอบครัวนั้นมาเกิด
ครับมาเกิด
อ๋อ
พอดีคนที่มาเกิดปั๊บอยากได้ของอยากได้ผ้าขาวม้าที่คาดหัว
อ๋อ
ต้องให้ของเนี่ยมา ขอขมาเขา
นะครับก็คือทำพิธี หลังจากนั้นเด็กคนนั้นก็
ก็ดีขึ้นมีอาการดีขึ้น
จะดีขึ้น
คำถามที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้ในการถามผีย่าหม้อนึ่งเกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยว่ามีสาเหตุมาจากอะไรจะรักษาอย่างไรที่ไหนและจะหายหรือไม่โดยมีญาติหรือผู้ที่ต้องการทราบคำตอบจะเป็นคนถามให้ซึ่งการถามแต่ละคำถามก็จะใช้เส้นตอกยาวประมาณ1 คืบวางไว้บนข้าวสารถ้าใช่ผีย่าหม้อนึ่งก็จะโขกลงบนเส้นตอกแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเขี่ยเส้นตอกนั้นออกไปครับ
มันเรื่องนี้แล้วก็มันจะหายแล้วก็ เอาถูกข้อเอาไปแล้ว หนังหมุนนี่ก็จากหนังหมุนนี่ก็
ผีย่าหม้อนึ่งเนี่ยมันคือวิธีการรักษาแบบไหนครับ
รักษาแบบสมัยแบบโบราณนะครับ โบราณ
เป็นวิธีโบราณ
ครับ
อันนี้คือสืบทอดกันมานานหรือยังครับ
สืบทอดตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมาแล้วครับ
โอ้
แต่ปู่ย่าตายายมาแล้วครับ
หลายสิบปีเลยนะครับ
หลายสิบปีมาของยายอ๋อมนี่เองครับถึงว่าจะหายนะครับ
ครับ นอกจากรักษาโรคแล้ว แม่ย่ายังช่วยเหลือเรื่องอื่นได้อีกไหมครับอย่างเช่นเราอยากจะรู้อะไรถามแม่ย่าได้ไหม
ได้ครับ
เรื่องอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับ ของหายก็มีนะครับ
ของหาย
ครับของหาย
นะครับ
ของที่ถูกขโมยไปก็มี บางท่านบางคนก็มาถามแม่ย่าก็มีครับเกี่ยวกับของที่หายไป
ครับ
เกี่ยวกับหายจุดไหนตรงที่ไหนทิศไหนแม่ย่าจะ
แล้วเกี่ยวกับ
ชี้บ่องทางให้เลยครับ
ครับ คุณยาย ดีใจไหมครับที่เราแบบมารักษาช่วยเหลือลูกหลานเนี่ยคุณยาย
ดีใจ
บางครั้งการที่เรามีความเชื่อถึงแม้ว่าคนอื่นจะหาว่าเป็นเรื่องงมงายนะครับก็ไม่เป็นไรครับถ้าความเชื่อของเรานั้นมันสร้างผลดีให้กับเรา มันเปลี่ยนจากทุกข์ให้เป็นสุข เปลี่ยนจากเศร้าให้เป็นรอยยิ้มและมันสร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับก็เหมือนในสโลแกนของบางอ้อนะครับไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่แต่ต้องขอพิสูจน์ครับ
ท่านผู้ชมครับไม่ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์จะก้าวไกลไปขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ตำรับรักษาตำราพื้นบ้านแบบที่ท่านผู้ชมได้ชมไปในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจเป็นทางเลือกเล็กๆและฝังรากลึกอยู่กับวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลตลอดมานะครับแต่ไม่ว่าวิธีการรักษาจะมีมากมายหลากหลายขนาดไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลสุขภาพให้ดีเพราะการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐครับและทั้งหมดนี้คือบางอ้อสาระบันเทิงอารมณ์ดีที่จะตอบทุกคำถามคลี่คลายทุกข้อสงสัยอย่าลืมนะครับเราพบกันทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์โมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้สำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคง ถึงบางอ้อพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ บางอ้อเสาร์หน้าจะพาไปชิมชิมแล้วก็ชิมกับเมนูยอดฮิตติดตลาดซูชิ
คำนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
2,000 บาทครับ
แล้วการรักษาโรคแบบนี้มันหายไหมแล้วมันรักษาโรคอะไรได้บ้างครับแม่
หายอันนี้หายแต่ว่าโรคอะไรได้มั่งเนาะ มะเร็ง
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้
เอาร้อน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  โอ้ยโอ้ยอะไรของผม ไม่เป็นไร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  แม่ไม่เชื่อแม่ไม่เชื่อแม่
สนุกสาระดีดูดีด็อก
ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่แต่ต้องขอพิสูจน์ครับ
ท่านผู้ชมครับไม่ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์จะก้าวไกลไปขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ตำรับรักษาตำราพื้นบ้านแบบที่ท่านผู้ชมได้ชมไปในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจเป็นทางเลือกเล็กๆและฝังรากลึกอยู่กับวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลตลอดมานะครับแต่ไม่ว่าวิธีการรักษาจะมีมากมายหลากหลายขนาดไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลสุขภาพให้ดีเพราะการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐครับและทั้งหมดนี้คือบางอ้อสาระบันเทิงอารมณ์ดีที่จะตอบทุกคำถามคลี่คลายทุกข้อสงสัยอย่าลืมนะครับเราพบกันทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์โมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้สำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคง ถึงบางอ้อพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ บางอ้อเสาร์หน้าจะพาไปชิม
ทำไมโบราณถึงห้ามตัดผมวันพุธ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแต่เก่าก่อน พระเจ้าแผ่นดินและขุนนางชั้นสูง มักจะนิยมตัดผมในวันพุธ ดังนั้นจึงมีกฎห้ามไม่ให้สามัญชนคนทั่วไปตัดผมในวันนี้ สาเหตุหลักๆก็คือเหล่าช่างตัดผมทั้งหลายจะถูกเรียกตัวเข้าวังทำให้นอกพระราชวังไม่มีช่างตัดผมอยู่ในวันพุธนั่นเองแหละครับ และอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือ ความเชื่อกันว่าถ้าสามัญชนคนใดตัดผมในวันพุธจะเกิดเหตุอัปมงคล ถือว่าเอาบารมีไปเทียบเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร จากนั้นมาโบราณท่านก็เลยว่า ห้ามตัดผมวันพุธนะจ๊ะ
อ๋อ ถึงบางอ้อแล้วค่ะ
เมื่อถึงเวลาที่ผีย่าหม้อนึ่งประทับหุ่น หุ่นที่ตั้งไว้บนหม้อก็จะก้มลงมาเองที่พื้น ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าสิ่งเร้นลับอย่างผีย่าได้เข้ามาสิงอยู่ในหม้อนึ่งใบ
แบบโบราณนี่ครับ โบราณ
เป็นวิธีโบราณ
ครับ
อันนี้คือสืบทอดกันมานานหรือยังครับ
สืบทอดตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมาแล้วครับ
โอ้
แต่ปู่ย่าตายายมาแล้วครับ
หลายสิบปีเลยนะครับ
หลายสิบปีมาของยายอ่อมนี่เองครับถึงว่าจะหายนะครับ
ครับ นอกจากรักษาโรคแล้ว แม่ย่ายังช่วยเหลือเรื่องอื่นได้อีกไหมครับอย่างเช่นเราอยากจะรู้อะไรถามแม่ย่าได้ไหม
ได้ครับ
เรื่องอะไรบ้างครับ
เกี่ยวกับ ของหายก็มีนะครับ
ของหาย
ครับของหาย
นะครับ
ของที่ถูกขโมยไปก็มี บางท่านบางคนก็มาถามไม่ยากก็มีครับเกี่ยวกับของที่หายไป
ครับ
เกี่ยวกับหายจุดไหนตรงที่ไหนทิศไหนแม่ย่าจะ
แล้วเกี่ยวกับ
ชี้บ่องทางให้เลยครับ
ครับ คุณยายดีใจไหมครับที่เราแบบมารักษาช่วยเหลือลูกหลานเนี่ยคุณยาย
ดีใจ
บางครั้งการที่เรามีความเชื่อถึงแม้ว่าคนอื่นจะหาว่าเป็นเรื่องงมงายนะครับก็ไม่เป็นไรครับถ้าความเชื่อของเรานั้นมันสร้างผลดีให้กับเรา มันเปลี่ยนจากทุกข์ให้เป็นสุข เปลี่ยนจากเศร้าให้เป็นรอยยิ้มและมันสร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับก็เหมือนในสโลแกนของบางอ้อนะครับ
นี้แล้ว เมื่อผีย่าทำการตอบสนองต่อการอัญเชิญ แม่อ๋อมเขียวดี ผู้ทำพิธีอัญเชิญ ก็จะช่วยกันประคองหุ่นมาตั้งที่กระด้ง โดยมีขันขึ้นครู บูชาวางไว้บนกระด้ง จากนั้นผีย่าหม้อนึ่งที่ประทับในหุ่น ก็จะเริ่มการตอบคำถามของผู้ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือครับ
ขวนเขาขวนนี่กัน
อยากให้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดคือเกิดอะไรขึ้นกับ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่มาถามเกี่ยวกับลูกของเขาครับ
อ๋อที่ พอดีลูกของเขานะครับ
ครับ
คือไม
เรื่องจุนเขียนมา
ค่อยกินข้าวและไม่ชอบอาหารเลยครับ
ยังเด็กอยู่ไหมครับ
ยังเด็กอยู่ครับผีญาติก็ไปสืบหาครับ
อืม
สืบหาคนที่มาเกิดพอดีเป็นญาติคนเดียวกันเนี่ยมาเกิด
อ๋อหมายความว่าเป็นญาติของครอบครัวนั้นมาเกิด
ครับมาเกิด
อ๋อ
พอดีคนที่มาเกิดปั๊บอยากได้ของอยากได้ผ้าขาวม้าที่คาดหัวไว้
อ๋อ
ต้องให้ของเนี่ยมา ขอขมาเขา
นะครับก็คือทำพิธี หลังจากนั้นเด็กคนนั้นก็
ก็ดีขึ้นมีอาการดีขึ้น
จะดีขึ้น
คำถามที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้ในการถามผีย่าหม้อนึ่ง เกี่ยวกับอาการของผู้ป่วยว่ามีสาเหตุมาจากอะไร จะรักษาอย่างไร ที่ไหน และจะหายหรือไม่ โดยมีญาติหรือผู้ที่ต้องการทราบคำตอบจะเป็นคนถามให้ ซึ่งการถามแต่ละคำถามก็จะใช้เส้นตอกยาวประมาณ1 คืบ วางไว้บนข้าวสาร ถ้าใช่ผีย่าหม้อนึ่งก็จะโขกลงบนเส้นตอก แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเขี่ยเส้นตอกนั้นออกไปครับ
เรื่องนี้แล้วมันจะหายแล้วก็ เอาถูกข้อยังเอากันแล้ว หนังหมุนนี่ก็จากหนังหมุนนี่ก็
ผีย่าหม้อนึ่งเนี่ยมันคือวิธีการรักษาแบบไหนครับ
รักษาแบบ